ไปตลาดเช้าป่ะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ JM23 FOOTBALL INDY นะครับ และผมกำลังออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง วันนี้กำลังจะกลับไปที่สปป.ลาว แวะเยี่ยมเยียนน้องๆ2คนที่ไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศลาวนะครับ แล้วข้ามฝั่งโขงแวะเดินชมเมืองหนองคายแบบ random tour ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมครับผม
ครับก็จากคราวที่แล้วที่พาเด็ก2คนมาที่ลาวนะครับวันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาได้มาล่วงหน้าก่อนผม1วันวันนี้เขาลงไปซ้อมเป็นวันที่2แล้วนะครับซึ่งผมตามมาทีหลังก็จะตามมาดูว่าการเป็นอยู่หรือว่าการซ้อมเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ในสนาม ซึ่งในวันที่มานี่ก็โชคไม่ดีหน่อยที่ผมพาฝนมาด้วยนะตอนนี้ที่ลาวฝนตกหนักเลย ก็สภาพสนามอาจจะไม่เอื้อในการที่จะ ซ้อมสักเท่าไหร่แต่ก็ยังเล่นกันได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากตรงนี้รอให้น้องๆเขาซ้อมเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงไป ถามความรู้สึกนิดหน่อย แล้วก็จะปล่อยให้น้องเขาอยู่ที่นี่จนจบฤดูกาลนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับ ก็จะดูว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับ การเล่นที่นี่ได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวรอให้เขาซ้อมเสร็จก่อนเดี๋ยวจะลงไปสัมภาษณ์ดู โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับน้องทั้งสองคนที่มาเล่นที่ลาวแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยสัมภาษณ์เขานะครับว่าในการมา เล่นหรือมาซ้อมใน2วันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจาก
อ่ะ
พี่ม่อนครับ
เป็นไงบ้างอาจารย์ม่อน
ครับ
มาได้ 2วันแล้วเป็นไงบ้างที่ซ้อมที่นี่
ก็
บรรยากาศ
กำลังปรับตัวเข้ากับทีมอยู่ครับ ตอนนี้กำลังสื่อสารกับนักเตะต่างชาติ แล้วก็สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้เข้าใจมากกว่าเดิมครับ แล้วก็ พยายามปรับแท็กติกตัวเอง ตามที่โค้ชเขาสั่งครับ
ต้นเป็นไงบ้าง
ผมก็มาอยู่2 วันแล้วก็ ได้ซ้อม2 วัน พยายามทำตามแท็กติกโค้ชครับ
แล้วทำได้ไหม
ก็ได้ครับ
แล้วถ้าเปรียบเทียบ ในการที่ซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกที่กรุงเทพกลับมาที่นี่เป็นไงบ้างอ่ะม่อนเป็นไง
ก็ แตกต่างก็คือความเข้มข้นครับระหว่างที่นู่นกับที่นี่ครับ
เป็นไง
ที่นี่คือเข้าบอลคือ ไม่อย่างครับคือ 100% ทุกคนเลยครับ
แล้วต้นนะต้นรู้สึกไง
เพราะ รู้สึกว่าแตกต่างครับ
เป็นไงมันเป็นไง
มันก็ ที่นี่เขามีความเป็นมืออาชีพครับเขาเต็มร้อยทุกคนครับ
เต็มร้อยทุกคนมันก็คือเปลี่ยนจากการซ้อมแบบเด็กๆกับเป็นอาชีพมากขึ้นนะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยดีกว่าเดินไปด้วยดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปที่พักแล้วก็ไปดูที่พัก
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างอยู่สุขสบายดี
ครับผมมีความสุขดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูภาพจริงว่าจริงหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจออีกทีที่พัก เดินเล่นไปก่อน โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในห้องพักของนักฟุตบอล2คน ที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ครับ
เป็นไงบ้างครับห้องพักของพวกคุณทั้งสองคน สะดวกสบายไหม
สบายครับ
ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวตั้งตรงไหนดีที่มันจะเห็นทั้งคู่
อ๋อผมคือไม่
เราขยับมาใกล้ๆ เป็นไงบ้างนอนหลับดีกันไหมในที่พักนี้
ครับ ครับดีครับ
ถือว่าหัวเราะ หลับดีนะ
ครับผม
ครับ
หลับดีนี่หมายถึงหลับยาวไปเลยฮะ
ไม่ครับ
ไม่นะตื่นมาซ้อมเช้าบ้างนะ อันนี้พอหลังจากนี้เรามีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างคิดว่าจากตรงนี้เป็นต้นไป พอตอนนี้ก็เหมือนเริ่มนับหนึ่งนะ
ครับ
ใช่ไหมเป้าหมายตอนนี้คุณจะคิดว่ายังไงต่อ
ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็เอาไปใช้ที่ไทย
ของต้นอ่ะ
ก็ ใช่ครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันไม่คิดอย่างอื่นเลย
ครับ
โอเค
อยากกลับไปเล่นที่ไทย
นะครับก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์จากตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะเพราะสุดท้ายทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิตไม่ว่าจะอะไรจะเกิดข้างหน้าก็แล้วแต่ก็ต้องต่อสู้ไป คือสิ่งที่แนะนำคือการที่ต่อสู้ เพื่อให้ได้มาบางอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ก็หวังว่ามันจะสอนบางสิ่งบางอย่างพวกคุณ ให้ได้ประสบการณ์ที่ดีๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็สนุกกับมันให้มากที่สุด ก็เดี๋ยวเราจะ ลากันไปที่นี่เลยเนาะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้คุณก็ใช้ชีวิตนักฟุตบอลอาชีพของคุณไปซะผมก็กลับก่อน
ครับ
กลับไปเจอกันที่กรุงเทพ
ครับผม
โอเค อ่ะกาวลา ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เดินทางไปดูเด็กๆที่ไป ฝึกที่ประเทศลาวนะครับก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับแล้วก็อาจจะแวะหนองคายสักหนึ่งคืน เพื่อที่จะ เปิดหูเปิดตานิดหน่อยก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพวันนี้ก็ทริปนี้ก็จะจบอย่างสมบูรณ์แบบ เราไปดูกันว่าที่หนองคายหรือที่โพนพิสัยเนี่ยทำอะไรบ้างนะตอนนี้ก็ หารถไปโพนพิสัยก่อน ตอนนี้อยู่หน้าด่านหนองคายนะครับ เดี๋ยวกำลังให้พลขับมารับเพื่อที่จะไปต่อที่โพนพิสัย ตอนนี้ก็กำลังมาแล้ว โอเครถเราได้มาแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ โอั้นึกว่าใครตายแล้ว
บ ลูกอาร์ตบอกอยู่ว่าตามต้อนรับพี่เลยนะพี่พอดีพี่ติดประชุมกัน
ไปไงมายังไง โอเค ได้
ครับ
โอเคนี่คือพลขับของผมในทริปนี้
เดี๋ยวเราไป นั่ง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกับร้านกาแฟสักหน่อยนะพี่
<laughs> โอเค ได้ครับ
ได้
มาชิวๆทริปนี้
ไม่รู้เลย
มาแบบมั่วๆ <laughs> กะมาเซอร์ไพรส์ไง
อ๋อโหว่าน้องบอกอยู่เซอร์ไพรส์กันทุกคนเลยทีนี้ทำงานกันหมดแล้วตอนนี้
ได้เซอร์ไพรส์ ผมได้เกือบโดนเซอร์ไพรส์กลับแล้วเหมือนกัน
ใช่
เกือบไม่มีคนมารับ สถานที่แรกของหนองคายของเราวันนี้ก็คือวัดหลวงพ่อพระไสยนะ จากการที่เคยได้มาเมื่อ หลายปีที่แล้ว วันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไหนๆมาแล้วก็ต้องเข้าไปสักการะข้างในซะหน่อย มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับสำหรับไกด์ของผมวันนี้
อันนี้นะพี่เนี่ย ที่มารอบที่แล้วยังจะไม่มีพวกนี้นะ
ใช่ยังไม่มีหลังคา
ใช่ครับตอนนี้ก็เพิ่มพัฒนาขึ้น
เดี๋ยวจะถ่ายดูข้างหน้านะครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้ช่วงทำวัดพอดีเลยเราได้ขึ้นไปกราบ
เราจะได้เข้าไปข้างใน
ได้ครับเดี๋ยวผมมาพี่ขึ้นไปใช่แต่เราจะกราบห่างๆหน่อย
ได้เลยเหรอ โอเค คืออันนี้ไม่มีในแผน
ไม่ได้แผน
ไม่มีในแผนเลย
ไม่ได้แผนเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้
มาเราด้น เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เราด้นสด เดี๋ยวจากวัดนี้แล้วเราจะไปไหนนะตะกี้ที่จะไป
เดี๋ยวจะไปวัดยอดแก้วครับ พระมหาธรรมยานเกจิหนองคายต่อคนต่อไปนี่แหละ
โอเค
เป็นศิษย์ของหลวงปู่ศิลา ที่กาฬสินธุ์ครับ
หลวงปู่ศิลากาฬสินธุ์
ใช่ครับ
ศิษย์เอกใช่ไหมศิษย์เอก
ศิษย์มือขวา ใช่ศิษย์เอกก็ว่าได้
โอเค ถือว่าเป็นดวงของผมที่ได้มา
ครับพื้นที่นี่เห็นไหมปูหมดเลยครับแต่ก่อนรถเข้าได้เดี๋ยวนี้ไม่ให้รถเข้าแล้วต้องเดินใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนนี่ต้อง
รถเข้าเราอันนี้เป็นพระธาตุอรหันต์เพิ่งยกช่อฟ้า ล่าสุดเลย ทองคำทั้งหมดเลยครับข้างบน
ตรงไหนอันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับยอดข้างบน
อ๋อข้างยอด
ใช้ทองคำ96%
สวยงาม เราเข้าได้จริงๆกันเนี่ย
เข้าได้ครับแต่ว่า เสียดายไม่ได้อ่านผนังนะพี่เพราะว่า เป็นช่วงทำวัดพอดีเข้าพรรษา
อ๋อโอเค
เราได้กราบ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างบนตอนนี้พระกำลัง ทำวัดเย็น
ทำวัดใช่
กันอยู่อาจจะต้อง เดี๋ยวผมอาจจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่เสียมารยาท
ถ่ายข้างในไหม
ตอนนี้ก็เข้าไปกราบสักการะมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดไหนนะ
วัดยอดแก้ว
วัดยอดแก้ว
ห่างจากนี้ประมาณ2 วัดก็
อ๋อ
ถ้าจริงๆระยะทางก็ประมาณ100 กิโลเอ้ยไม่ใช่ 100 เมตร
โอ้ย 100 เมตรโอเคถ้า 100 โลเรา
100 เมตรวนไปโอ้ 100
ใช้เวลา 2 วัน
ใช่
ถ้าพูดถึงหลวงพ่อพระไสยในมุมที่เขาเรียกอะไร ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรเงี้ยด้านไหนเป็นพิเศษ ผมถามถูกไหมเนี่ยผมถามน่าจะถามถูกนะ
ก็ถ้าเป็นคนหนองคายก็เอาไปเป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจครับคือก็
อ่า
แต่ว่าหลวงพ่อพระไสยเนี่ยมีข้อหนึ่งที่ไม่รู้ผมพูดถูกไหมนะแต่
อ่า
มีข้อหนึ่งที่หลวงพ่อพระไสยเนี่ย ใครที่ ไม่อยากเป็นทหาร ถ้าจะมาขอว่าเฮ้ยผมขอให้ไม่ติดทหาร
อืม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ขอไม่ได้
ไม่ใช่ครับเพราะว่าหลวงพ่อชอบทหารมาก
อ๋อ
ใครขอติดทหารนะเรียบร้อยดู
ก็คือติดแน่นอน
ติดแน่นอนไม่ต้องมาขอว่าไม่ติดทหารแล้วแต่ขออย่างอื่น
โอเค อ่า แต่ถ้าใครอยากเป็นทหารนะมาขอให้ไม่ติดแล้วคุณจะได้
ได้ ได้ ใช่ครับ
โอเค
ใครอยากเป็นทหารไม่ต้องขออะไรล่ะมาขอว่าผมอยากเป็นทหารได้แน่นอนแต่ว่าถ้าขอให้ไม่ติดทหารอ่ะ
อ่า
ไม่มีทาง
ไม่มีทางไม่มีทาง
<laughs> อย่ามาขอเลยดีกว่า
<laughs> โอเค
หาของอย่างอื่นแต่ว่าหลวงพ่อพระไสยท่านก็เนี่ยครับมันเป็นประวัติยาวนานมันพูดต้องถ้าเราได้เมื่อกี้นะถ้าเราเข้าไปช่วงที่ยังไม่ทำวัด ถ้าเราไปถ่ายผนังโบสถ์ ปึ๊บเนี่ยเราจะรู้ประวัติทั้งหมดเลยว่าเพื่อนมาจากไหนมาจากลาวเพื่อนข้ามมาได้ยังไง
อ๋อ อ่าอ่า
เพื่อนจะมีพี่น้องด้วยกัน3 คนคือพระสุขพระเสริมพระใส
อืม
พระสุขพระเสริมพระใสเนี่ยเพราะว่าเจ้าเมืองลาวเพื่อนมีลูก ผู้หญิง3 คน
อืม
ชื่อสุขเสริมใสเพื่อนก็เลย หล่อพระเพื่อเป็น แสดงตัวเป็นตัวเองครับตัวแทนตัวเอง
อ่า
คือพระสุขพระเสริมพระใส
อ๋อ
ทีเนี้ย พอ รัชกาลที่4เราไป ทำสงครามที่เวียงจันทร์
อืม
เราก็เลยอัญเชิญกลับมาที่ไทย
อืม
ทั้งที่เขาเอาไปซ่อนที่ภูเขาควายนะครับเราไปเจอที่ภูเขาควายแล้วก็เอาเขาเชิญมาที่ไทย
อ๋อ
พอล่องแพมาใช้วิธีล่องแพมาล่องแพลงมา ทีเนี้ยพระสุขแหวกแพลงไปอยู่ใต้นะครับตอนนี้พระสุของค์จริงเนี่ย ถ้าตามประวัติเลยก็อยู่ใต้น้ำโขงซึ่งหาไม่เจอ
อ่า
ใช่ครับส่วนพระเสริมก็จริงๆก็ขึ้นวัดนี้ขึ้นวัดโพชัยพระไสยเนี่ยจริงๆอยู่วัดหอปองคือวัดติดกันเนี่ยแหละ
อ๋อ
ประมาณว่า พอ เราจะอัญเชิญเข้ากรุงเทพ พระเสริมไปถึงกรุงเทพอยู่วัดปทุมตอนนี้หลวงพ่อพระเสริมอยู่วัดปทุมวนาราม
อ่า
ส่วนหลวงพ่อพระไสยไม่ยอมไปเกวียนหักอยู่วัดนี้
อ๋อละอ๋อตามประวัติ
ตามประวัติเกวียนหักอยู่วัดนี้เปลี่ยนเกวียนใหม่กี่ครั้งก็หักเหมือนเดิมก็เลยได้อยู่นี่ประมาณนี้ครับ
อืม อ่า อ๋อโอเคโอ้ตายแล้ว
ใช่ประวัติคร่าวๆ
ทำไปทำมากลายมาเป็นได้ฟังประวัติศาสตร์ด้วยนะตอนนี้ประวัติศาสตร์อ่ะเดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไป โอเคคราวนี้เรามาอยู่อีกวัดหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่อีกวัดหนึ่งแล้ว อันนี้วัดชื่ออะไรนะ
ยอดแก้วครับ
ฮะ
วัดยอดแก้ว
วัดยอดแก้ว โอเคเดี๋ยวจะไปไหว้พระอาจารย์ ที่เป็นเกจิดังที่นี่ใช่ไหม
กำลังจะ
กำลังจะ ชื่อไม่ใช่ต้องเรียกอะไร
พระมหาธรรมยานครับ
พระมหาธรรมยานเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
เป็นทีมชาติ ทีม ที่มันเป็น
สาธุ เอาอนุโมทนาแล้วไม่เป็นไร มากราบมาไหว้กันก็ดีแล้ว ไม่รู้จัก กัน ก็ถือว่าดีละ ไม่มีอะไรเป็น เรื่องวิธีรีตอง
ครับ อาจารย์มาขอพรแล้วครับ
ครับ ขอพรเนาะจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ ของดี นี่ก็จะเป็นหลวงปู่เจ้าคุณอาจารย์หลวงปู่มหาศิลา โสวิเศษ วิเศษ พัฒนา
ตามฝั่ง
เห็นไหมลูก เห็นไหม
ทั้งทีมชาติไทยทั้งบาร์เซโลนาตอนนี้ จากผมกับไปเรียน กว่าเลย คนเดียวทั้งทีมชาติไทยทั้งบาร์เซโลนา
ขอบคุณมากครับ
เรียนทั้งสองทีมต่อคืน
งั้นเดี๋ยวผมขอลาก่อนนะครับ
สาธุสาธุโชคดีมีสุขเด้อ
เดี๋ยวจะไปส่ง
ไว้ว่างๆเดี๋ยวแวะมา
ได้อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุสาธุ ยินดียินดี
อันนี้คือ
รูปหล่อแกครับรุ่นแรก
รุ่นแรก
ไม่มีแล้วนะ
จริงป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมจะได้อีกเนื้อหนึ่งซึ่งพวกผมบูชา
เป็นรูปหล่อพระอาจารย์
ใช่ครับรูปหล่อพระอาจารย์
เราคือลูกศิษย์ก้นกุฏิ
ก็ไม่โก้หรอกครับน้องๆมากกว่า ผมก็ ไปไปมาๆเพราะว่ามีงานไม่ได้พาแกไปนั่นไปนี่
ขอชื่อพระอาจารย์อีกที
พระมหาธรรมยาน
พระมหาธรรมยาน
ครับ
หนองคาย ก็ มาแบบไม่ได้นัดหมายครับแล้วก็ได้ของดีกลับไปด้วย ได้ไปสักการะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเนี่ยริมโขง อ่ะเดี๋ยวเราจะไปจบที่ริมโขงแล้วกันนะครับวันนี้ ไหนๆก็มาแล้วโอ้โหให้ได้ครบทุกอย่าง โอเคเดี๋ยวเราจะดูพระธาตุอยู่ตรงไหนนะที่บอกว่าพระธาตุอยู่กลางน้ำ
พระธาตุกลางน้ำ
เราจะเห็นไกลๆอยู่ตรงนู้น
จะตั้งอยู่ตรงกลางลำน้ำโขงเลยองค์จริงนะพี่
อ่า
องค์จริงจะตั้งอยู่กลางลำน้ำโขงเลยคือจริงๆก็อยู่บนฝั่งไทย
อืม
พอน้ำโขงซ้อมาเรื่อยๆก็ทำให้พระธาตุลงไปอยู่กลางน้ำโขง ซึ่งน่าจะเป็นปี ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่แหละ
อืม
เพื่อนก็เลยเชิญองค์ที่อยู่ในน้ำอ่ะ ทำองค์จำลองขึ้นมาเนี่ยที่เรามองเห็นนะครับ
อ๋อ
มองเห็นเป็นสีขาว
องค์ขาวๆตรงนู้นนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราขี่ไปดูก็ได้เพราะว่าก่อนน้องจะมาเรามีเวลา เนี่ยก็เลยเชิญขึ้นมาซึ่งตามประวัติแล้ว น่าจะเก็บชิ้นส่วนของพระพุทธเจ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งผมจำไม่ได้ครับต้องโทษนะผมจำไม่ได้อยู่ในนั้นบรรจุอยู่ในองค์จริงครับ
อ๋อ อืม
ซึ่งถ้าเป็นช่วงน้ำลงเนี่ยตอนนี้น้ำมันขึ้นใช่ไหมครับถ้าเป็นช่วงน้ำลงเนี่ยเราจะเห็นองค์พระธาตุที่กลางน้ำเลย
อ๋อ
กลางแม่น้ำโขง
คือจะเห็นเป็นชัดเจนเลยนะ
จะเป็น ส่วน ใช่ครับจะเป็นส่วนฐานของพระธาตุคือพระธาตุตั้งอย่างนี้ใช่ไหมเป็นพระธาตุใช่ไหมแต่พอพระธาตุล้มลง
อ่า
คือส่วนฐานของพระธาตุจะโผล่ขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ แสดงว่าตรงปลายก็จะอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับถ้าตามสารคดีแต่ละคลิปต่างๆคนที่มาทำอ่ะเขาจะลงไปไหว้เขาจะบอกว่าตรงนั้นจะเป็นน้ำวนและน้ำโขงไหลใช่ไหมครับจะกระทบตรงนั้น
อ่า
บางคนก็จะเห็น อะไรตามที่เขาเห็นครับเคยใช้ กล้องลงไปสำรวจแล้วก็ มันก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแหละมันมีอะไรหลายๆอย่างเนาะ
<laughs> มีหลายๆอย่างที่
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูพระธาตุองค์พระธาตุใกล้ๆครับก่อนน้องเต้ยจะมารับที่น้องได้ ครับ
ได้
เราจะได้ไปไหว้ด้วย
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่พระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำครับ
อ๋อพระธาตุกลางน้ำ
จริงๆองค์จริงจะอยู่กลางลำน้ำโขงเลย
อ่า
แต่ถ้าเรามาตอนกลางวันสักหน่อย <laughs> จะเห็นถึงจะไม่เห็นองค์พระธาตุแต่จะเห็นน้ำเป็นริ้วเป็นริ้วน้ำอยู่นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เรามองไปไม่นี่ไงไฟที่ส่องออกไปเนี่ยพระธาตุจะอยู่ตรงช่วงนั้นเห็นไหมครับเส้น
เอาตรงเส้นตรงนั้น
ใช่ครับพระธาตุจะอยู่ตรงช่วงนั้น
นี่
แต่ทีเนี้ยคือน้ำสูงมากใช่ครับ
แต่ตอนนี้น้ำมันสูงนะ อ่า ตอนนี้เราก็เลยเดี๋ยวจะ
แล้วตรงนี้จำลอง
สักการะตรงนี้อะเนาะเป็นพระธาตุ
ใช่ พระธาตุ
ตอนนี้โอ้โหวันนี้พาไปหลายที่เลย ถ้าพูดถึงในหนองคายนี่ก็เรียกนะ
เป็น ครบน่า
น่าจะครบเลยนะ
ครบเลยครบเลยครับครบเลยพระธาตุ
เริ่มจากอะไรตะกี้เราไปอะไรมาบ้างไม่เห็น
เราไปวัดโพชัยหลวงพ่อพระไสยครับ
วัดโพชัย หลวงพ่อพระไสย
แล้วเราก็ไปวัดยอดแก้ว
วัดยอดแก้ว
หลวงพ่อพระเสาแต่ว่ามีพระ มหาธรรมยานอาจารย์หลวงลุงอยู่ตรงนั้น
อืม
นะครับเราก็ได้
มาริมโขง
ใช่แล้วก็มาริมโขงมาริมโขงก็ไปวัดลำดวนก่อนเมื่อกี้มีพระใหญ่ที่ลำดวนเสร็จแล้วก็มา
มาริมโขง แล้วก็มา อ่า
พระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำ
ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็กลับบ้านเลย
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ จับฉ่ายทัวร์นะ
ใช่จับชายทัวร์ดีกว่า
ปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บมาครบทุกอย่างของหนองคายนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างแรง
แต่เสียดายนิดนึงเรามาค่ำนิดนึงเราเลยไม่เห็นริ้วน้ำกลางน้ำโขงใช่ครับเดี๋ยวเราไป
เลยไม่ได้เห็น งั้นเดี๋ยวเราเดินไปสักการะก่อน
สักการะข้างในครับ อันนี้เป็นพระประจำวัดนี้พระสังฆจาย ใช่ครับ ครับ นี่ถ้าพูดถึงคนที่ถวายเขาเชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนของพญานาค งอน เป็นส่วนงอนของพญานาคนี่ครับ ตามนี้เลย
เป็นหงอนพญานาค
ใช่ครับ ต้องบอกว่าผู้ที่ถวาย เขาเชื่อว่าเราจะไม่บอกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มีจริงหรือเปล่านะครับถ้าเอาตรง
ไปเราจะไปไหนต่อกันนี่
ๆรอส่งพี่แล้ว
โอเค
รอตั้งแต่แล้ว
ก็คือแบบมาแบบไม่ได้นัดหมายนะแล้วก็ <coughs> มาไปเร็วๆแล้วก็มาได้แบบครบทุกอย่างนี่ก็คือว่าสุดๆเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อจะได้มาสักการะอะไรที่แบบ นี้ด้วยนะผมก็แค่มา ลอยๆไป สุดท้ายก็ได้ครบทุกอย่างจริงๆ
ไปนั่งร้านกาแฟนานไปหน่อย
เอายืนอยู่อันมองอันว่าอัน
ตอนแรกกะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดูแค่แม่น้ำโขงตรงนี้พอครับ ก็ดูน้ำในน้ำโขงอันนี้ซึ่งมันมีพายุเข้าเนาะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากจากที่เคยมาคราวก่อน หลังจากที่มีพายุเข้าอะเนาะ ก็น่าเสียดายที่ตรงพญานาค ด้านหลังจะมีงานก็เลยไม่ได้ไปถ่ายตรงนั้น ก็เดี๋ยววันนี้เราจะปิดคลิป แรนดอมของเราตรงนี้ไว้ก่อนที่นี่ที่หนองคายนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพราะพรุ่งนี้ผมจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปพักที่พลพิสัยแล้วก็ดูว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรที่พลพิสัยหรือเปล่าถ้าไม่มีก็เราก็จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็จะลาไปด้วยบรรยากาศของริมแม่น้ำโขงที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ไปก่อน
ก็หลังจากที่เมื่อวานเรา ได้ไป เขาเรียกอะไรอ่ะ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ไปชม เมืองพลพิสัยนะฮะ วันนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับ ตอนนี้ก็รถมารับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ ไปที่อุดรเพื่อไปขึ้นเครื่องบินที่อุดร ก็จะดูว่าเราจะ มีอะไรน่าสนใจระหว่างทางหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวไปดูตอนเดินทางกลับดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ไปครับ เช็คเอาท์แล้วครับ อ้าวแล้วพี่
เขาไปทำงาน
อ๋อ
เราก็ดีใจกับเขาอ่ะ
จากไม่มีอะไรเลยแล้วมาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าตอบหลาย ๆ อย่างนะ ผมก็ได้ไปต่อยอดของเขาได้นะ
ใช่
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารแรกในลำดับถัดไปโรงแรม We are now
ครับแล้วตอนนี้ก็คลิป ในการเดินทางไปเยือนลาว แล้วก็ข้ามมาฝั่งหนองคายพลพิสัยก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับการเดินทางในทุกๆการเดินทางของผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในคลิปต่อไปผมจะเดินทางไปที่ไหนกันอีก วันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องกล่าวลาแล้วก็พักผ่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ